สวัสดีครับ ผม แบงค์ร้านกวางทองนะ คือ อยากจะมาเล่าไอ้ประสบการณ์ที่มันแบบเหนือธรรมชาติอะไรเงี้ย ไปซื้อของ ตั้งแต่เหนือจดใต้ มันเจอเรื่องราวที่มันน่ากลัวเหมือนกัน คือ เจอประสบการณ์ผีอะไร ผีอำอะไรพวกเนี้ย ที่หนักที่สุดเลย เอาเป็นน่ากลัวเลยมันมีหลายที่ เอาอุตรดิตถ์ก่อนดีกว่า อุตรดิตถ์ อำเภอหัวดง แต่อยู่ในอำเภอนั้นแหละ ที่ผมไปซื้อ มันเป็นที่ที่หนึ่งที่คนชอบไปขาย ไปซื้อขายลองกองกัน มันเป็นวัด ก็ จริงๆก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ คนก็อยู่กันเยอะนะ คนก็ทำกัน ทำกันเยอะอะไรเงี้ย ทำลองกองกัน ซื้อลองขายลองกองกัน ผมก็ไปปีนั้นเป็นปีแรกนะ ทางอุตรดิตถ์เนี่ย แต่ไปซื้อลองกอง ก็ มันไปเช่าที่อยู่ ที่ที่ทำซื้อแล้วมาทำลองกองเนี่ย ต้องจ้างคนมานั่งทำ ต้องเช่าที่ มันจะเป็น บ้าน มันไม่ใช่บ้าน มันเป็นแบบเหมือนโครง เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นร้าน ร้านเล็กๆอะไรประมาณเนี้ย มัน มีเพิงหมาแหงนอะไรประมาณเนี้ย เล็กๆ มันไม่ใหญ่ พอกัน กันฝนได้ไม่ให้เปียกอะไรประมาณเนี้ย ก็คือไปเช่าที่แบบนั้นนะ เพราะว่าไม่เคยไป ไปปีแรกเลย มันจะมีต้นไม้อยู่ต้นหลายต้น แต่ว่าต้นนั้นพิเศษนะ ประมาณ ห้าหก คนโอบได้ ต้นใหญ่มาก ต้นอะไรไม่แน่ใจ แต่ว่ามีศาลเก่าๆอยู่ ศาล ไม้เก่าๆ แล้วมีน้ำแดงไปไหว้กันเต็มเลย คือแล้วก็คือที่ผมไปเช่า <laughs> คือถัดมาอีกหน่อยเดียวก็คือใกล้ๆกับศาลนั่นเลย แล้วก็ผมมันก็ซื้อขายทำลองกองอ่ะ คืนนั้นก็นอน จะมีมีน้องผมอีกคนหนึ่งชื่อเดีย น้องชายเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ไปไปด้วยกัน เจอจ้างจ้างน้องไปช่วยทำด้วย แล้วก็ มีพ่อผมอยู่ไปไปด้วย ไปกับพ่อด้วย แล้วก็ มีน้า น้าผมคือน้องแม่ กับแฟนน้า ก็ไปนอนด้วยกันเนี่ย นอน เวลากลางคืนก็ขับรถเข้ามานอนที่ตรงผมอยู่อ่ะ นั่นแหละ ก็ไปไปซื้อด้วยกัน ผมผูกเปนอนนอนนะ แล้วคือมันโล่งๆอ่ะ แล้วก็ เวลานอนใช่ป่ะ มันมี นอนอะผูกเปนอนแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรว่าเราเออ เออ ก่อนจะนอนอะมองนอนเปแล้วพิงหลังไปอะมองสายตามองไปเห็นตรงต้นไม้ต้นนั้นอะ มันมีเงาดำเป็นผู้หญิงอะมาเกาะอย่างเงี้ย แล้วเป็นผมยาวๆดำๆนะเป็นเงาดำนะ แล้วมาเกาะ เกาะใช่ไหมพูดเลยขนลุกเลยเนี่ยเนี่ยขนลุกอะ เนี่ยมาเกาะตรงต้นไม้อะผมว่าเฮ้ยไอ้ห่าเอ้ย อะไรวะเนี่ยกลางคืนด้วย แถวนั้นพอมัน มืดก็คือเขาปิดไฟนอนกันหมดแล้วทุ่มหนึ่งเนี้ย เขาเก็บของเก็บอะไรกันมืดตื้อแล้วที่วัดนะ แถวนั้นนั้นเป็นใกล้ป่าช้าด้วย ไอ้ที่เขาไปซื้อลองกองกันนะ ที่ผมไปอยู่ไปซื้อลองกองกันนะ มันมันก็น่ากลัวนิดนึงนะ แล้วก็ มันเป็นเงาดำนะเกาะต้นต้นไม้อะเกาะอย่างนี้นะแล้วผมยาวลงมา ก็ ผมก็กลัวเหมือนกันนะแล้วพอตกกลางคืนใช่ไหมผมก็หลับ เราก็ตื่นขึ้นมา มาค่อมอย่างนี้เลย เนี่ยมาค่อมผมจับผมกดอย่างนี้เลย นอนไอ้ห่าเรียกน้องเลยตื่นตื่นเรียกน้องเลย เอ้ย เรียกเรียกมันนอนนอนไม่ลุกเลยเสียงดังเลยผมเรียกเสียงดังเลยเฮ้ย ไม่เคยกระดุกกระดิกไม่ได้เลยเฮ้ยทำไงดีวะไอ้ห่าเอ้ย กระดุกกระดิกซ้ายบิดขวาเฮ้ยนอนลงเปไอ้ห่าเรียกน้อง เรียกน้าเฮ้ยทำไมมันไม่มีเสียงมันไม่มี เรียกตะโกนเสียงดังเลย มันเป็นผีอำหรืออะไรสักอย่างเนี่ยว่า โอ้โห ตรงนั้นคนจะน่ากลัวที่ผ่านเนี่ย น่ากลัวสุดๆอ่ะบอกให้เลยอุตรดิตถ์เนี่ยแล้วก็ มัน คือยังไงอ่ะ โอ้โหตอนนั้นสะบัดพยายามจะสะบัดให้หลุดออกให้มัน แล้วมันมาค่อมอ่ะคือ น่ากลัว ค่อมทั้งตัวเป็นผู้หญิงตัวดำๆมาค่อม เวลานั้นนั่นก็ คือ เราสะบัดไม่หลุดเรียกน้องพยายามเรียกน้องน้องนอนอยู่ใกล้ๆนะนอนข้างๆกันนะ มันนอนอยู่ข้างกันนะ เรียกไม่ได้อะ งงมากเลย เรียกเรียกแล้วไม่ลุกด้วยนะ จน ผมมัน ก็ชอบฟังพระชอบไหว้พระอะไรเงี้ยชอบพวกพระเครื่องอะไร เวลานั้นผมก็ เคยฟังอยู่แล้ว พุทโธเขาบอกให้ท่องพุทโธแล้วผีจะหลุดไป อันนี้เรื่องจริงนะ ท่องพุทโธพุทโธนึกถึงพระเลย มันแบบหลุดกระเด็นออกไปแล้วผมนี่เฮือกขึ้นมา แบบเหมือนสะดุ้งเฮือกขึ้นมาเงี้ย แล้วเรียกน้องน้องอีกทีนึงลุกออกจากเปลแล้ว ทีนี้ นอนนอนไม่หลับแล้วทีนี้เรียกน้องเกือบเช้าแล้ว ไอเดียไอเดียนี่ลุกตื่นขึ้นมาอ้าวอะไรแบงค์พี่แบงค์อะไรว่ามันมีอะไร มันก็ตื่นงงๆนะ โอ้ย ไอ้ห่าผีแม่งมาอำวะ ผีหลอกไอ้ประสบการณ์ตรงนั้นอะโคตรน่ากลัวเลย เล่าแล้วขนลุกเลยแบบ อันนี้แค่ตอนแรกนะ อันนี้ยังไม่จบนะมันมีอีกที่หนึ่ง ไปอุตรดิตถ์นี่มันมันเป็นเมืองลับแล เมืองลับแลเมืองอาถรรพ์ ทีนี้ย้ายแล้ว ย้ายที่ ไป เซอร์ที่ ที่หนึ่งแล้วกันในอำเภอนั้นแถวนั้นนะ ถัดขึ้นไปที่หนองกองมันจะสวยหน่อย อะไรนะนา อะไรนานาเนี่ยแหละนาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแถวนั้นน่ะ อำเภอนั้นนาเนี่ยคนเท่าอุตรดิตถ์เขารู้จักเลย อำเภอนาขึ้นต้นเนี่ย แล้วก็ ผมก็ขี่มอไซค์เข้าไป คือเราต้อง มีผมจะมีมอไซค์คันสีแดงคันหนึ่งของป้า เวฟเวฟร้อยเก่าๆน่ะขี่ไปซื้อใส่ขี่ไปซื้อโบกลองกองอะไรพวกนี้ทางถ้าคนซื้อขายผลไม้ โบกดักผลไม้เขาจะรู้ว่าเออเป็นพวกรถซื้อผลไม้รถโบกลองกองซื้อลองกอง ก็จะมีพ่อผมอยู่ที่แผงที่นั่น น้องผมก็อยู่ที่แผง ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อ ก็ เข้าไปมันอุตรดิตถ์อะมันยังมัน มันดีนะธรรมชาติดีนะสดชื่นอากาศสดชื่น แต่ว่าเข้าไปอ่ะมันจะเป็นป่าแถวนั้นอ่ะมันยังไม่เจริญนะ ถนนมันก็ยังเป็นถนนดินอะไรประมาณลูกรัง ถนนลาดยางก็มีแต่ว่าถ้าเข้าไปลึกอ่ะมันจะเป็นถนนปูนแล้วก็ถนนลูกรัง ผมขี่เข้าไปครับเพื่อที่จะไปหาลองกองลองกองมันจะออกตามป่านะชาวบ้านนะนะแถวนั้นมันก็ยังไม่เจริญเท่าไหร่อ่ะมันเป็นป่าเป็นเขาอ่ะแต่ว่าบรรยากาศสวยนะ เข้าไปผมไปเจอ ผมเชื่อไหมแบบ เจอต้นไม้ ข้างในนะลึกแล้วก็ต้นเป็นต้นไม้ใหญ่นะ เป็นรูปหน้าผู้หญิง เป็นรูปหน้าคนเลยหน้าผู้หญิงเลย ผมยังถ่ายรูปเก็บมาไว้เลย เดี๋ยวถ้าว่างๆเนี่ยผมจะลงลงลงให้ดูว่า มันเป็นหน้าคนจริงๆมีหน้ามีตาแล้วก็เป็นผมว่าคล้ายๆผู้หญิงอะ ต้นไม้ต้นนั้นต้นใหญ่อะนะผมขี่เข้าไป ก็คือเราเห็นแล้วเออตรงนั้นมันเป็นทางผ่านด้วยอะ ว่าเราจะไปซื้อลองกองอะไรเงี้ยลองกองมันออกทางเส้นนั้นเยอะ ผมก็ตกใจเลยฮะเจอ พอกลับมาใช่ไหมพอขี่กลับมาก็กินอะไรปกติคืนนั้นเลย คืน คืนนั้นเลยผมก็กินข้าวกินอะไรปกติกัน ท้องเดิน จากนั้นโอ้โหนี้แบบจะตายเลยเจอต้นไม้ต้นเนี้ย แรงมาก แบบท้องเดินอ้วกด้วยอะไรท้องเดินด้วยโอ้โหไม่สบายตัวร้อน ถ่ายสามวันน่ะท้องเดินสามวันเลยถ่ายเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยววิ่งนะแต่แป๊บเดียวเดี๋ยววิ่งนะ ห้องน้ำก็อยู่ไกลแล้วนะ นั่นเรื่อง แบบหมดแรงเลยสมเลยทนไม่ไหวอ่ะอุตรดิตถ์ต้องถอยกลับบ้าน มันแบบ จะอาถรรพ์ต้นไม้ต้นนั้นโคตรแรง ต้นไม้หน้าคนอ่ะ ไม่ใช่ต้นเดียวต้นแรกไอ้ต้นแรกมันก็อยู่ที่นึงนะอันนี้ย้ายมาอีกอำเภอนึง ซึ่งไปซื้อลองกองอยู่แถวนั้นแต่ลองกองก็ดีแต่ว่า มันไม่ลองกองใต้มันไม่ออกไงก็เลยไปเหนือกันไปอุตรดิตถ์กันอะไรเงี้ย แบบอาถรรพ์แรงมากที่นั่น จากป่าเนี่ยสุดยอด เป็น เอาเป็นว่าสุดยอดอะที่เคยเจอนะ อันนี้ อ่าอันนี้ที่อุตรดิตถ์ จบไปแล้วนะฮะอุตรดิตถ์นะ สวัสดีครับ